สบายดีทุกคนสบายดีมากินข้าวน้ำกันเลยจ้ะมีสเตอร์ไฟดีพิณอ๊อผัดเนื้อผัดกุ้งแล้วก็ะปุกแดงขึ้นลูกกินกับข้าวสวยแล้วก็พริกแห้งทำเองนะจ๊ะอร่อยไม่เลยเผ็ด very spicy พี่น้องเลยเผ็ดมากเลยนะคะมาจ้ะแค่นี้ก็พอแล้วก็ต้องเพาะอย่างไรดอกพีน่น้องผัดข้าแห้งมาเลยจ้ามากินน้ำกันเด้อ แค่นี่็ยื่อเดาไม่ต้องค่อล้อยกินีกสองก็ตาดอืมยอืมยืนกินข้าวพี่น้องมันจะกินอะไร จำงพีแฮร์นได้เหรอเพ็ด เจะพี่น้องกองก็แต่งชื่อก็แต่งมาสองสามโหลมาตปล่าอะย่ามถือพี่น้องซื้อมาเปล่าอะของแพงพี่น้องข้องิีแพงท้าเห็นถือก็ซื้อมาเปลาไว,ว้ก็ซื้อไว้ให้ก็กินอยู่แล้วนะพี่น้องงอนย่ามแพงเ้าไปซื้อบแมนด้อพี่น้องเห็นถือซื้อมาเปลาไว้ าห้องสีแพงแพงพี่น้องเอ้ย Expensive living now. Everything so expensive พี่น้องเอยบานพี่น้องคือกันบอห้องสีแพงบอพี่น้องเอ้ยบ้านพี่น้องยูออสเตรเลียแพงเลยจ้า Đẹp Kamu cảm thấy Còn